ดีนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยายก็จะพามาดูตาโป๊สีรถนะคะ โป๊สีรถนะคะเนาะวันก่อน เมื่อวานนี้ก็ยังเคาะอยู่นะคะ เคาะเองโป๊เองนะคะนี่นะคะ
เมื่อเช้านี่
เออเมื่อเช้านี้ก็เคาะอยู่นะคะ เมื่อวานนี้ก็ไปซื้ออะไรนะคะเนาะไปซื้ออะไร วานนี้ก็เคาะแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ เอาการทำงานมาฝากนะคะเนาะ เอาการทำงานมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ที่บ้านทำเคาะพ่นสีรถยนต์นะคะทำเคาะพ่นสีรถยนต์ แล้วก็ทำสวนด้วยนะคะทำสวนด้วย ตาเขาก็โป๊ไปนะคะ ได้ทั้งเคาะทั้งโป๊สีนะคะเนาะ เสร็จแล้วก็พ่นเองอีกนะคะเพื่อนๆ two in one นะคะ two in one three in one four in one นะคะหนึ่งในสองในสามในสี่ในห้านะคะทำได้หมดนะคะ
จบที่เดียว จบที่เดียว
อ่าจบที่เดียวนะคะ ตาเขาบอกว่าจบที่เดียวนะคะ
ไม่ต้องไปหลายที่ ทีนี้ที่เดียว
ที่นี้ที่เดียวนะคะ ช่างคนเดียวทำได้หมดนะคะเนาะช่างคนเดียวเป็นได้หมดนะคะ เรามาอยู่บ้านต้องทำเป็นนะคะทำเป็น ฝากดูนะคะฝากชมด้วยค่ะ โป๊แล้วก็ คอยพักหนึ่งนะคะคอยแป๊บหนึ่งให้สีโป๊แห้งนะคะเนาะ สีโป๊แห้งแป๊บหนึ่งก็โป๊รอบต่อไปได้นะคะเนาะ นะคะ ตาเขาก็ผสมสีโป๊นะคะแต่ยายสุภัทรก็ไม่ให้เห็นกระป๋องสีนะคะเนาะ ก็ใส่น้ำยาลงไปนะคะ ก็ผสมน้ำยากับสีโป๊ให้เข้ากันนะคะ นะคะ ต้องเอาผสมให้เข้ากันก่อนนะคะถึงจะโป๊ได้นะคะเนาะ ขอบคุณที่ชมคลิปยายพัดนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ